เจริญสุขท่าน สาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมภาพมาที่วัดป่าคำเจริญ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นบ้านเกิดของอาตมภาพเพื่อเตรียมงาน บวชสามเณรภาคฤดูร้อนปีพุทธศักราช 2567 เป็นปีที่ 10 ที่เราได้จัดขึ้นณ วัดแห่งนี้ พระวิทยากร 4 สายได้ออกไปพบปะ ตรวจเยี่ยม ให้กำลังใจแก่ลูกหลาน เด็กๆเยาวชน ในโรงเรียนต่างๆรวมทั้งสิ้น 40 โรงเรียนด้วยกัน บางโรงเรียนก็ต้องการ ถังเก็บน้ำฝน บางโรงเรียนก็ต้องการ อุปกรณ์ในการ เล่นกีฬา แบดมินตัน บาสเกตบอล ลูกฟุตบอล บางโรงเรียนก็ต้องการโปงลาง เครื่องดนตรีนะกลองแต๊ก กลองยาว นะ บางโรงเรียนก็ต้องการสนับสนุนเครื่องคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ในการเรียนการสอน ซึ่ง ก็จะพยายาม หาศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่ มีความประสงค์อยากจะ ช่วยเหลือเกื้อกูลโรงเรียนในชนบท ก็จะได้ แจ้งความจำนง มายังทางโรงเรียน ท่านสาธุชนทั้งหลาย การอบรมเยาวชน ในช่วงฤดูร้อนปิดภาคเรียนโดยการนำเด็กเหล่านั้น มาบวชมาเรียนเนี่ย เป็นการ เอาผ้าขาว เอาผ้าเหลืองห่อดีกว่าเอาผ้าขาวห่อเพราะอุบัติเหตุเพศภัย ในช่วงสงกรานต์เนี่ยมีเยอะมาก อาตมาภาพก็มีความรู้สึกว่าถ้าหากว่าเรา เอาลูกหลานของเรามาฝึกฝนอบรม ให้ทัศนคติที่ถูกต้องให้ความรู้ที่ถูกต้อง อยู่ในวัด ระบบวัดวาอารามก็จะมี ความหมายมากยิ่งขึ้น ปิดภาคเรียนพ่อแม่ก็ต้องทำงาน ลูกหลานอยู่ที่บ้านก็เป็นภาระของพ่อแม่ต้องดูแล แต่ถ้าหากว่าเปิดเรียนแล้วลูกก็ไปโรงเรียน พ่อแม่ก็ไปทำงาน ก็ เอาชีวิตลูกไปไว้ที่โรงเรียน ทั้งวัน พ่อแม่ก็ยังพอมีเวลาที่จะทำงานอย่างเต็มที่ได้ ฉะนั้น เมื่อพ่อแม่ อยู่ในช่วงต้องทำงานหนัก แล้วก็ปิดภาคเรียนก็เอาลูกมาไว้ที่วัด พระเราก็ช่วยแบ่งเบาภาระในส่วนนี้ เพราะฉะนั้นอาตมาภาพก็ขอเชิญชวน พ่อแม่ลูกหลานทุกคนนำลูกหลานมาสมัครบวชเรียนณสถานที่แห่งนี้ เราจะปิดรับสมัครวันที่ 15 มีนาคม 2567 และก็เข้าวัดวันที่ 30 มีนาคม บวชวันที่ 31 มีนาคม 9 โมงเช้า ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก็นำลูกนำหลานมาบวชเรียนทั้งผู้หญิงผู้ชายมาได้เลยนะ บวชฟรี บวชอยู่ฟรีกินฟรี เรียนฟรี แล้วก็มีทุนการศึกษาให้หลังจากลาสิกขาผ่านหลักสูตรไปแล้ว เมื่อในวันที่ 13 เมษายน 2567 ก็จะลาสิกขา กลับไปสู่อ้อมกอดของพ่อแม่เหมือนเดิม ขออนุโมทนาบุญขอบคุณพ่อแม่ผู้ปกครองครูอาจารย์ทุกท่าน ผู้สนับสนุนทุกท่านที่เข้าใจปัญหาของเด็กและเยาวชน และได้พยายามช่วยกันแก้ไข ขอเจริญพร